อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ แล้วได้อะไร ได้ระบายสีเจ้าหญิง
ระบายสี
<laughs> อ่า
อันนี้ป้าให้อันนี้บอคนละอันไหมกระจกน่ารักอะลูกนะเป็นลายการ์ตูนเนาะเอาเลือกไปอ่ะอ่ะหนูจะเอาไหนกันคะ
เอาไหมคะขอบคุณค่ะ
เอาไหนหรอก
อ่าโอเค โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องรักมา งานของดีแม่จันนะคะ เมื่อวานไม่ได้แวะเมื่อวานรถเยอะนี่ใกล้ๆเลยค่ะที่จอดรถกันนะคะ ก่อนเข้างาน นี่เป็นวันที่สามแล้วเมื่อวานเป็นวันเปิดนะคะ มีจอดข้างในนะพ่อ เข้าไปได้นะหรือเราจะจอดแถวนี้ก็ได้ โอเคหาที่จอดนะคะเนี่ยได้ไหม มาแล้วมาถึงงานแล้ว อ่า นี่บรรยากาศหน้าเวทีเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆเห็นชิงช้า สวรรค์เด็กๆยังไม่เคยขึ้นนะ แล้ว เห็นปลาลูกโป่งด้วย อ้าว อ้าวตอนนี้นะคะเหมือนจะเจอลูกโป่งหมูเด้งด้วยลาบูบูด้วยนะคะนี่ค่ะ ลุ้นกันว่าน้อง เดี๋ยวขากลับค่อยเอาเนาะ ขากลับค่อยมาเอานี่นะคะมีหลากหลายเลย กับข้าวเยอะแยะ มีลูกชิ้น อ่า เกี๊ยว อ๋อมีตักไข่ด้วยอ่ะอ่ะน้องก็ด้วยโอเคโอเคอ่ะไป อ้าว อ้าวมาเจอตักไข่นะคะ
นะลูกอ่ะ
นี่จะตักไข่
นี่ของพี่ นี่ของน้องของน้องอาเกี้ยวของพี่เอากระจกน้อยนะเจ้า
อ่ะ
ขอบคุณเจ้าอ่า
สามลูก โอเคน้องเอาเลย
น้องเอาสองลูกเลยเหรอ
น้องเอาสองลูกเลยโอเค
เบอร์สามนะคะแก้วน้ำนะคะ ให้คนละสองลูกเอาหกสิบแต่ละ
ขอบคุณค่ะป้าใจดีให้คนละสองลูกเลย
เลขสามนะลูกนะเป็นแก้วน้ำ ดึงได้เลยนะเจ้า เบอร์ห้าเจ้า สามห้าเดี๋ยวป้าเปลี่ยนระบายสีให้น้องเนาะ
อ่า
เบอร์สี่ระบายสี
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะ แล้วได้อะไรได้ระบายสีเจ้าหญิง
ระบายสี
<laughs>
อันนี้ป้าให้อันนี้บอคนละอันไหมกระจกน่ารักอะลูกนะเป็นลายการ์ตูนเนาะเอาเลือกไปอ่ะอ่ะหนูจะเอาไหนกันคะ
เอาไหมคะขอบคุณค่ะ
เอาไหนหรอก
อ่าโอเคโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ตรงนู้นใช่ไหม
อ้าว
รอแป๊บนึงนะ
รอตรงนี้ก่อน รอตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้นะคะ อุ้ย มีตัวอะไร น้องรักดูนี่ น้องรักดูนี่ มานี่แล้ว
แต่ละตำบลนะครับ
สวัสดีค่ะก่อนพี่การ
ท่านรอง
สวัสดีค่ะ
นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานด้วยนะครับสนุกสนานครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนได้เล่นอะไรยังกะ เพิ่งมา เล่นจนเหงื่อ
ประกาศไปถึงกองเชียร์แล้วกันนะครับ
อ๋อ ร้อนเลย
วันนี้เรามี
จะปาไหม
ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับจำหน่ายด้วยนะครับพวงละหนึ่งร้อยบาท
ปลาอาปลาลูกโป่ง อ้าวมาแล้วสมใจอยากแล้วปลาลูกดอก ปลาลูกโป่งเลย น้องจะปลาถึงแล้วลูก มาใกล้ๆนี่
ถึงแล้วลูก
มาใกล้ๆเลย
พ่ออุ้มก็ได้นะ
ให้ daddy อุ้มไป
ขอความกรุณาทุกท่านไปที่รถของท่านเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ได้
อ่ะ ให้ daddy สอน ให้ daddy สอน
แต่ว่าท่านกำลังเปิดไฟหน้ารถของท่านไว้คาดว่าท่านอาจจะกลับ
แรงอีกนิดนึง
ในคืนนี้นะคะ
เอา
ประกาศถึงทุกทีมนะครับอีกประมาณห้านาทีนะครับห้านาทีครับเราจะทำการ
เอาแรงอีกนิดนึง จับ <laughs>
ดู
ต่อคะ
การนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ที่มีความรอบรู้นะครับในเรื่องของกติการำวงย้อนยุคก็ได้มาเดินทางมาถึงณบริเวณสถานที่แข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ
จะไปไหนต่อคะพี่กัน ไปตรงนู้นอ่ะไป
การประกวดรำวงย้อนยุคนะครับมีอะไรบ้างครับวันนี้
สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนในกิจกรรมการประกวดรำวงย้อนยุคในค่ำคืนนี้ค่ะ
อ้าวจะยิงปืนนะคะ
ความพร้อมเพรียงการจัดรูปแบบของแถวและจำนวนผู้รำค่ะจำนวนสิบคนด้วยกันนะคะ
น้องยิงเป็นไหม น้องรักจะยิงเหรอคะ โอ้น้องรักอยากยิง
ให้คะแนน
อ๋ออ่ะอ่ะให้ daddy สอน
ท่ารำสวยงามถูกจังหวะเหมาะสมกับเพลง
ให้ daddy สอนค่ะ
สามสิบคะแนน
ซึ่งในการประกวดในครั้งนี้นะครับเรามีรางวัลอยู่ห้ารางวัลด้วยกันนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ ได้เงินรางวัลจำนวนถึง ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับเงินรางวัล สามพัน บาทครับรองชนะเลิศ ที่สองเงินรางวัล
จะลงไปรำวงด้วยนะคะ โอ้โหแต่งกายกลมกลืนเสียเหลือเกินค่ะ
ทำไมฮะ อยากจะคัดกันมา
อย่างกับนักศึกษานะคะวันนี้ แต่เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นนะคะว่าเกณฑ์การให้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนของท่านคณะกรรมการในปีนี้ถือว่าเป็นที่สุดนะคะเพราะเราได้เตรียมส่งผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้ในเรื่องนี้มาร่วมกัน
ได้พบกับศิลปินนะครับขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านกันเลยทีเดียวนะฮะเอ็ดดี้ตลาดแตกนะฮะ
เดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจตั้งแต่วัยรุ่นกันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเพลงของคุณเอ็ดดี้ตลาด
จะเป็นบนเวทีหรือหน้าเวทีได้เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ
เราจะทำเวลากันสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้อากาศดีด้วยนะคะ
อือฮึ
ในช่วงต้นนะคะ เราก็จะมีการประกวดนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะคะ ในวันนี้เป็นการแข่งขันการประกวดรำวงย้อนยุคในวันอื่นๆ
มันหนัก
กับงานของดีอำเภอแม่จันของเรายังมีอีกหลากหลายการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ ท้องถิ่นท้องที่นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ทุกปีค่ะคุณหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้กับสาวงาม
นี้ก็ ที่ เราจะ ก็จะแสดงนะครับก็
มันน่ารักใช่ไหม
ครับแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับสาวรำวง นะครับผมครับในวันนี้นะครับแต่ละแต่ละทีมนั้นนะครับก็จะขึ้นทำการแสดงนะครับโดยเราจะให้ขึ้นทำการแสดงสองเพลงด้วยกันนะฮะ เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับก่อนที่เราจะ ตำบลแม่ไร่ครับโอ้ สวยสดงดงามเลยทีเดียวฮะ ครับกลุ่มสตรีตำบลแม่คำ อยู่ตรงนี้เองนะฮะ
อะไรคะ เจออะไร
นะฮะป้ายเป้ยนะครับเอามาให้พร้อมครับ สวัสดีครับผม สีสันสวยงามเลยนะครับ
โอ้โห แคนดี้ทั้งหลายดูเฉย
เริ่มค่ะเริ่มต้นนะคะเพราะว่าการแสดงศิลปะทุกอย่างต้องมีครูนะคะเช่นเดียวกับการแข่งขันการประกวดรำวงย้อนยุคถือว่า
ๆ ว้าวแคนดี้เยอะมาก แคนดี้ก้อนหินก็ม
ของเราก็ต้อง
ี โอ้โหมีหลากหลายรูปแบบมากเลย
กับการไหว้ครูของสิบเอ็ดทีมด้วยกันตอนนี้คณะกรรมการเริ่ม
อร่อยไหมพี่การไหนหาหน่อยดิ
เอาหนูหันหน้ามาพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
ดีไหมว้าว อร่อยไหม
พรีเซนเตอร์ให้หน่อย
เป็นไง
อร่อยไหมลูกตอบ
เหมือนแค่หมู
เหมือน
ดังๆ
อร่อยไหม
ถ้าไม่อร่อยห้ามตอบเงียบ
ฮะ เหมือนแค่หมู <laughs> โอเค
กินไหมชิ้นมาเริ่ม
มีลูกชิ้นยักษ์เลย
กูไม่เอา
อันเบอเริ่มเทิมไม่เอา
ใส่ปากน้องได้ไหม ไม่ได้
ไม่เอา น้องไม่เอา โอ้โหเอาไหม <laughs> ไม่ เอาอะไรคะ เอาอันเดียว พี่กันจะเอาอะไร
ละลาย นั่นลูกอมเม็ด
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ย่ำมากินอันที่โตเขาจะ
อุ้ย เอา ดู ดูสไปเดอร์ อ๋อ <laughs> มันเล่นใช่ไหม ไหว ดุยดุย จักรจี้ไง
ผมมีพวงมาลัยนะครับ จากแม่แม่กิ่งกาชาดของเรานะครับ กระซิบมาบอกว่า พวงละหนึ่งร้อย
ค่ะ
นะครับหนึ่งพวงเท่ากับหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนนะคะ
ครับ เสร็จแล้วครับเราก็จะได้ทำการรวบรวมพวงมาลัยนะครับ จะได้รางวัลขวัญใจ ทีมมหาชน
เอาละค่ะต้องมารอลุ้นสิบเอ็ดทีมของเราทีมไหนจะได้รางวัลขวัญใจมหาชนจากทีม
ผมยินดีต้อนรับทีมแรกนะครับ จากกลุ่มสตรีตำบลสีคำ
ชื่อทีมสาวรำวงย้อนยุคตำบลสีคำค่ะ
การสนใจอะไรคะ
มาในสองบทเพลงด้วยกันนะครับ สาวนาสั่งแฟนและ
อ๋อ น้ำสีฟ้าค่ะ หนึ่งแก้วพี่กันเอาไหม ได้ได้ กันจะเอาไหนคะ ได้ค่ะไอติมรสอะไรอ่ะ ก็ได้ไงตามป้ายเลย
ขออภัยค่ะขอเอาใหม่นะคะ
มีนมฮอกไกโดช็อกโกแลตแล้วก็ green tea
ค่ะอีกทีนะคะขอทุกท่านขอให้ ผู้เข้า
อ้าวกันได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะแต่ป้ายนี่
สามสิบ ฝั่งนี้สวย โอ
ค่ะความสวยสดงดงามของทีมแรกของเราจากกลุ่มสตรีตำบลสีคำค่
้ อะไรคะ
อ่านะครับผมเราจะให้เวลาตรงนี้นะครับสักไม่เกินหนึ่งนาทีฮะในการรับพวงมาลัยน้ำใจ
ะ ค่ะ
ประกาศย้ำอีกสักครั้งวันนี้ครับแต่ละทีมนะครับเหลืออีกสิบทีมนะฮะก็สามารถที่จะไปจับจองได้ก่อนนะฮะ
โอเคกลับบ้านบ๊ายบาย ได้กับข้าวของกินแล้ว บ๊ายบายนะคะไว้มาเที่ยวใหม่เนาะโอเค
ไปจับจองได้ก่อนนะฮะ
ไป
กองเชียร์เมื่อกี้มีเห็นสารวงด้านบนแข่ง